ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์มีชายาทั้งหมด4องค์ แต่มีพระชายาองค์หนึ่งที่อยู่เคียงข้างท้าวสักกะเทวราชตลอดเวลา พระชายาองค์นี้เป็นอสูรกัญญา เป็นธิดาของท้าวเวปจิตติอสูร ศัตรูของพระองค์เอง อสูรกัญญาผู้เป็นชายาของท้าวสักกะเทวราชองค์นี้คือพระนางสุชาดาเทพนารี พระนางสุชาดาเป็นคู่บุญบารมีท้าวสักกะเทวราชตั้งแต่ครั้งเกิดเป็นมัคขมานพ ครั้งนั้นมัคขมานพมีภรรยา4คน คือ นางสุธรรมา นางสุนันทา นางสุจิตรา และนางสุชาดา ในบรรดาภรรยาทั้งหลายนั้น นางสุชาดานับว่าเป็นภรรยาที่สวยที่สุด มัคขมานพรักที่สุด ที่สำคัญคือนางเป็นภรรยาหลวง เป็นใหญ่กว่าภรรยาทุกคน ในขณะที่มัคขมานพร่วมกับสหายทำกุศลสาธารณะเป็นอันมากนั้น ภรรยาอีก3คนก็พยายามมีส่วนร่วมในการสร้างกุศลกรรมร่วมกับสามีด้วย คือนางสุธรรมา แอบไปติดสินบนช่างไม้จนได้ร่วมสร้างช่อฟ้าประดับศาลา นางสุนันทาสร้างสระน้ำไว้ให้คนใช้ดื่มและอาบ นางสุจิตราสร้างสวนดอกไม้ไว้ให้คนประดับกายเมื่ออาบน้ำเสร็จ มีเพียงนางสุชาดาผู้เดียวที่ไม่ได้คิดสร้างกุศลสิ่งใด วันๆเอาแต่แต่งหน้าทาปากให้สวยงามเอาใจสามี เมื่อมัคขมานพเตือนให้นางสร้างกุศลเหมือนภรรยาคนอื่นๆบ้าง นางก็อ้างว่ามัคขมานพทำแล้ว เมื่อสามีทำก็เหมือนภรรยาได้ทำด้วย กุศลใดที่สามีได้รับ นางผู้เป็นภรรยาย่อมได้รับด้วย ดังนั้นเมื่อสิ้นอายุขัยแล้ว ภรรยาอีก3คนคือ นางสุธรรมา นางสุนันทา และนางสุจิตรา จึงพร้อมหน้าพร้อมตาไปอุบัติเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้เป็นชายาของท้าวสักกะเทวราชอีกครั้งหนึ่ง ส่วนนางสุชาดาผู้เห็นผิดเป็นชอบ และมีมิจฉาทิฐิไม่ได้ไปเกิดในสวรรค์ ด้วยบุพกรรมของนางสุชาดาที่รักสวยรักงามชอบแต่งตัวแต่งหน้าให้ขาวทาปากสีแดงแต่บุญกุศลไม่ทำนางจึงไปเกิดเป็นนกกระยางขาวคอยาวปากแดงมีจะงอยปากยืดยาวเที่ยวจับปลากินอยู่ในลำห้วยลำธารที่ซอกเขา วันหนึ่งขณะที่ประทับนั่งอยู่บนบัลลังก์ทองท่ามกลางเทพธิดา25 โกฏ ท้าวสักกะเทวราชทรงใคร่ครวญว่าภริยาและบาทบริจาริกาของพระองค์นั้นบัดนี้ต่างมาเกิดในดาวดึงส์สวรรค์กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว แล้วนางสุชาดาภริยาคนสวยนั่นเล่าไปอยู่ที่ไหน พระองค์ทรงใช้ทิพเนตรตรวจดูก็เห็นว่านางสุชาดาไปเกิดเป็นนกกระยางหากินปลาอยู่ในลำธารที่ซอกเขา พระองค์จึงเสด็จไปหา นางนกกระยางเห็นท้าวสักกะเทวราชก็จำได้จึงก้มหน้าด้วยความอับอาย ท้าวสักกะเทวราชตรัสสั่งสอนนางนกกระยางว่า ในอดีตพระองค์ให้ทำบุญก็ไม่ทำจึงต้องมารับกรรมเช่นนี้ แต่ด้วยความเมตตา ท้าวสักกะเทวราชจึงได้นำนางนกกระยางไปปล่อยไว้ในสระนันทาโบกขรณีในดาวดึงส์ ฝ่ายเทพธิดาทั้งหลายนั้นในอดีตก็เคยเป็นลูกน้องบริวารของมัคขมานพและนางสุชาดามาก่อนเมื่อรู้ว่านางสุชาดาไปเกิดเป็นนางนกกระยางและท้าวสักกะเทวราชพามาปล่อยไว้ในสระโบกขรณีต่างองค์ต่างก็มาดูอดีตนายหญิงของตน นางเทพธิดาทั้งหลายพอเห็นนางนกกระยางก็พากันหัวเราะวิจารณ์ว่าดูสิพวกเธอปากแม่เจ้าแหลมยาวอย่างกับเหลาแทงปู นางนกกระยางได้ฟังก็อับอายทูลท้าวสักกะเทวราชขอกลับไปอยู่ซอกเขาตามเดิมท้าวสักกะเทวราชจึงพานางมาส่งแต่ได้กำชับให้นางรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะศีลข้อที่หนึ่งแล้วพระองค์จะให้นางกลับไปเป็นใหญ่เหนือทุกคน ซึ่งนางนกก็ให้สัจจะรับคำอย่างหนักแน่นมั่นคง ตั้งแต่นั้นมานางนกกระยางก็เลือกจับเฉพาะปลาตายกินเป็นอาหาร แม้จะอดอดอยากอยากหลายวันจึงจะได้กินปลาตายสักตัว นางก็อุตส่าห์อดทน วันหนึ่งท้าวสักกะปรารถนาจะลองใจนาง จึงจำแรงองค์เป็นปลาตายลอยน้ำมา เมื่อนางนกเห็นเข้าก็ดีใจ ใช้จะงอยปากคาบปลานั้น พอจะกลืนลงท้องปลาจำแรงก็กระดิกตัวขึ้น นางนกกระยางตกใจกลัวศีลจะขาด รีบคายปากปล่อยปลานั้นลงน้ำไป ท้าวสักกะเทวราชทรงปลาบปลื้มยินดี อนุโมทนากับนางนก แล้วเสด็จกลับไป นางนกกระยางใช้ชีวิตอยู่อย่างอดอยากถึง500 ปี จึงสิ้นชีวิตลง ด้วยอานิสงส์แห่งการรักษาศีลอย่างเคร่งครัด นางจึงได้กลับไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง เป็นธิดาในเรือนช่างปั้นหม้อในนครพาราณสี นครพาราณสีในครั้งนั้นเป็นช่วงที่ศาสนาอันตรธานไปนานแล้ว แม้ศีลห้าก็ยังหาคนรักษาได้ยาก มีแต่นางสุชาดาธิดาช่างปั้นหม้อเท่านั้นที่รักษาศีลห้าได้อย่างเคร่งครัด วันหนึ่งท้าวสักกะเทวราชจำแรงเพศเป็นคนแก่ เนรมิตฟักทองทองคำบรรทุกยานน้อยเข้าไปในหมู่บ้าน ร้องประกาศว่าหากใครเป็นผู้รักษาศีลก็จงมารับฟักทองไป พวกชาวบ้านก็จนปัญญาเพราะไม่รู้ว่าศีลคืออะไร ฝ่ายนางสุชาดาคิดว่าตัวเองเป็นผู้รักษาศีล ฟักทองทองคำนี้คงนำมาเพื่อตนเป็นแน่ นางจึงไปหาชายชราจำแรงไปขอรับฟักทอง ชายชราจำแรงซักถามทบทวนศีลกับนางจนมั่นใจจึงยกฟักทองคำให้ จากนั้นนางก็รักษาศีลต่อจนสิ้นชีวิต ด้วยอานิสงส์ของการรักษาศีล เมื่อสิ้นชีวิตอีกครั้ง นางสุชาดาจึงไปอุบัติเป็นธิดาของท้าวเวปจิตติอสูร จอมอสูรแห่งอสูรพิภพ ท้าวเวปจิตติดำริจะทำวิวาหะมงคลให้ธิดาสาว จึงเป่าประกาศให้พวกอสูรมาประชุมกัน เพื่อให้ธิดาเลือก ฝ่ายท้าวสักกะเทวราชทรงตรวจดูว่าบัดนี้นางสุชาดาไปเกิดที่ไหนหนอ พบว่านางไปอุบัติเป็นอสูรกัญญาในพิภพอสูรแล้ว และวันนี้นางกำลังจะเลือกคู่ พระองค์จึงเนรมิตกายเป็นอสูรผู้เฒ่า ไปประทับยืนอยู่ท้ายแถวอสูรทั้งหลาย เมื่อถึงเวลาเลือกคู่ครอง ท้าวเวปจิตติก็บอกธิดาให้เลือกคู่ได้ตามปรารถนา โดยการนำพวงมาลัยไปคล้องอสูรที่นางชอบใจ นางสุชาดาอสูรกัญญาชายตามองไปยังเหล่าอสูร ด้วยบุพเพสันนิวาสที่เคยอยู่ร่วมกันมาแต่ปางก่อน เมื่อเห็นอสูรเฒ่า นางอสูรกัญญาก็หลงรัก ซัดพวงมาลัยไปให้ อสูรเฒ่าจึงรีบเข้ามาคว้าจับแขนนาง พาเหาะหนีไป พร้อมประกาศว่าเราคือท้าวสักกะเทวราช ฝ่ายพวกอสูรพอรู้ว่าท้าวสักกะเทวราชจำแรงกายเป็นอสูรเฒ่า มาชิงนางอสูรกัญญาไปเสียแล้ว จึงรีบพากันไล่ตาม และร้องตะโกนบอกพวกอสูรด้วยกัน ให้รีบมาช่วยกัน ชิงตัวนางสุชาดากลับคืนมาให้ได้ อย่าปล่อยให้นางตกไปเป็นของศัตรู ท้าวสักกะเทวราชพานางสุชาดามาได้ครึ่งทาง ได้ขึ้นราชรถม้าสินทบ1,000ที่มาตุลีเทพบุตรจอดรออยู่ควบขับหนีกลับเทพนคร ครั้นเมื่อราชรถควบผ่านสิมพีวัน อันเป็นที่อยู่ของพญาครุฑ ลูกพญาครุฑได้ยินเสียงฝีเท้าม้าสินทบ ก็ตกใจร้องด้วยความกลัวตาย ท้าวสักกะเทวราชจึงรับสั่งให้มาตุลีเทพบุตร ชักราชรถกลับ เพราะมีเมตตาไม่ต้องการให้ลูกครุฑตกใจ พอมาตุลีเทพบุตรชักรถกลับมา พวกอสูรก็พากันตกใจ คิดว่าท้าวสักกะเทวราชได้กองทัพเทวดามาช่วยแล้ว จึงแตกกระเจิงหนีกับอสูรพิภพ ปล่อยให้ท้าวสักกะพานางอสูรกัญญากับดาวดึงส์ไปจนได้ ฝ่ายท้าวเวปจิตติอสูรตรัสถามบรรดาอสูรที่กลับมาว่า ใครพาธิดาของเราไป พอรู้ว่าเป็นท้าวสักกะเทวราช ดำริว่าท้าวสักกะเทวราชเป็นผู้ประเสริฐสุดเหนือใครในสวรรค์นี้แล้ว แม้ลูกเขยจะเป็นศัตรูกัน แต่ก็เป็นถึงจอมเทพ คิดแล้วจอมอสูรก็แอบพอใจอยู่ลึกๆ จึงเงียบเฉยเสีย เมื่อกลับถึงดาวดึงส์ท้าวสักกะเทวราชก็ทรงแต่งตั้งให้นางสุชาดาอสูรกัญญาเป็นพระชายา ให้เป็นเทวีหัวหน้านางฟ้อน 25 โกฏ ฝ่ายพระนางสุชาดาได้กราบทูลขอพรองค์เทพว่า ข้าแต่มหาราชในเทวโลกนี้ หม่อมฉันเป็นเหมือนกำพร้า ไม่มีบิดามารดาหรือพี่น้องหญิงชาย เมื่อพระองค์เสด็จไปที่ใด โปรดพาหม่อมฉันไปกับพระองค์ด้วยเถิด ท้าวสักกะเทวราชทรงประทานพรให้ ตั้งแต่นั้นมาพระนางสุชาดาจึงเป็นพระชายาที่ได้อยู่เคียงข้างท้าวสักกะเทวราชตลอดมา นับตั้งแต่นั้นสงครามระหว่างเทวดากับอสูรก็ค่อยๆเลิกลากันไป เพราะจอมอสูรกับจอมเทพกลับกลายมาเป็นพ่อตาลูกเขยกันไปแล้ว